สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูจิรนันท์พันอุ่นนะคะ ครูจากแผนกวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูในฐานของเทคโนโลยีผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับฐานเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ก็มาทราบความหมายของเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะนิยามความหมายของเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์หมายถึงนะคะการใช้เทคโนโลยีสาขาหรือศาสตร์อื่นๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในการผลิตเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นการปลูก การดูแลรักษานะคะ การบำรุงนะคะ การเก็บเกี่ยวนะคะ หรือแม้แต่การผลิตเมล็ดที่ให้ได้คุณภาพนะคะ ผลิตอย่างไรนะคะ แล้วก็เป็นเมล็ดอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมาดูในส่วนของการเลือกเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่จะใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือผลิตเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ เอฟ หนึ่ง นะคะ เมล็ดพันธุ์ เอฟ หนึ่ง นะคะ หรือไฮบริดนะคะ คือเมล็ดพันธุ์ลูกผสมนะคะ ที่เกิดจากนะคะ พ่อที่มีลักษณะดีเด่น แม่ที่มีลักษณะดีเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อลักษณะที่มีต้นแข็งแรงนะคะ แม่ให้ผลดกนะคะ ลูกออกมาก็จะมีทั้งต้นแข็งแรงและก็ผลดกนะคะ ทีนี้นะคะ เมล็ดนะคะ มันจะมีอยู่สองแบบนะคะในทางการค้านะคะ ชื่อการค้ามันก็จะบอกนะคะ แล้วก็จะบอกคุณสมบัติของเมล็ดนะคะ แต่ละชนิดว่ามันเป็นยังไงนะคะ คือลักษณะที่ดีนะคะของเมล็ดนะคะ ให้เราดูหลังซองเมล็ดนะคะว่ามาจากบริษัทอะไรนะคะ มาจากบริษัทอะไรนะคะ แล้วก็คือดูเมล็ดพันธุ์นะคะ บริสุทธิ์นะคะ คุณสมบัติของเมล็ดพันธุ์แต่ละซองนะคะ แต่ละชนิดของผักนะคะ ว่า มีความบริสุทธิ์เท่าไหร่นะคะ อัตราความงอกเท่าไหร่นะคะ ทดสอบเมื่อไรสิ้นสุดอายุเมื่อไรนะคะนำเข้าวันไหนแล้วก็ หมวดหมายเลขอะไรนะคะ เมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ร้อยละร้อยนะคะสำหรับพันธุ์ เอฟ หนึ่ง ร้อยละร้อยก็คือในหนึ่งร้อยเมล็ดนี่คือจะงอกร้อยเมล็ดนะคะ ส่วนอัตราความงอกร้อยละร้อยก็คือในหนึ่งร้อยเมล็ดก็งอกทั้งร้อยเมล็ดเหมือนกันนะคะ นี่คือข้อดีนะคะ ของ เมล็ดพันธุ์ เอฟ วัน นะคะ เอฟ วัน หรือไฮบริดนะคะ ส่วนพันธุ์ที่สองก็คือพันธุ์ โอ พี นะคะ พันธุ์ โอ พี ก็คือพันธุ์เปิดนะคะ การเลือกเมล็ดพันธุ์เราก็จะมาดูลักษณะเหมือนเดิมนะคะ ข้างหลังซองนะคะ เมล็ดพันธุ์ตา จุดๆๆนะคะ รวงมงคลนะคะ หรือ เราจะไปซื้อเมล็ดพริกขี้หนูนะคะ เราก็ดูว่านะคะ ความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์อยู่ที่เท่าไหร่ ความงอกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างยกตัวอย่างเมล็ดพันธุ์พริกขี้หนูสวนตัวนี้นะคะ ความบริสุทธิ์จะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้างหลังนะคะ เมล็ดพันธุ์จะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความงอกอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทดสอบนะคะ ทดสอบอยู่ที่ วันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนห้า ปีหกสี่ นะคะ รวบรวมนะคะ รวบรวมวันที่ ยี่สิบ ห้า หกสี่ นะคะ ทดสอบวันที่ ยี่สิบ ห้า หกหก แสดงว่าเมล็ดพันธุ์นี้สามารถใช้ได้ สอง ปีนะคะ แต่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า บริษัทหรือห้างร้านเขารับมาวันไหนแล้วอายุ ตรงนี้เราต้องดูดีๆนะคะว่า มันสามารถ ใช้ได้ ถึงปีไหนนะคะ ต้องดูทีนี้ก็มาดูคำแนะนำนะคะว่าการเก็บ นะคะในที่ อากาศถ่ายเท ไม่โดนแสงควรเก็บที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเก็บเมล็ดมันก็จะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ องศา ความชื้นจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ชนิดของเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดนะคะ บางชนิดมีเปลือกหุ้มหนาแน่น บางชนิดก็ มีเปลือกหุ้มบางนะคะ ทีนี้นะคะ มาดู ลักษณะของเมล็ดพันธุ์นะคะ เราก็จะมีวิธีการทดสอบนะคะ โดยนะคะ วิธีการทดสอบจะมีสองแบบนะคะ สองแบบในที่นี้คือง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ทดสอบใน กระดาษทิชชู่แช่น้ำแล้วก็วางเมล็ดลงนะคะ แล้วก็ ปิดฝาอบไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เมล็ดก็จะงอกตามจำนวนที่เราวางไว้ แต่ตอนนี้คือ ใช้วิธีนี้นะคะ วิธีนี้ก็คือการเพาะใน ในกระบะ เอ้ยไม่ใช่ในกระบะใน ในถาดเพาะหรือหลุมเมล็ดนะคะ นี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เมล็ดก็จะอยู่ในนี้นะคะ ถ้าในนี้มี สี่สิบ เมล็ดนะคะ ดูจากความงอก เมล็ดพันธุ์ที่เป็น โอ พี นะคะ มันจะอยู่ที่ความงอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของที่ ของเมล็ดที่เราเพาะลงไปนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดพริกที่เป็น เอฟ วัน Hybrid นะคะ ซึ่งได้รับการผสมได้ลักษณะที่ดีเด่นจากพ่อแม่มาแล้วนะคะ อัตราความงอกร้อยเมล็ดในถาดนี้ก็จะ มี ต้นนะคะ ต้นกล้าที่ งอกมาทั้งหมด ร้อยเมล็ดนะคะ ทีนี้ เมื่อเราได้เมล็ดที่มีความ ความ ความสมบูรณ์นะคะ ลักษณะต้นกล้านะคะ มันก็จะแสดงออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ คือมีความแข็งแรงนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ แล้วเมื่อย้ายกล้ามาแล้ว มันก็จะตรงตามสายพันธุ์นะคะ เช่นใบ นะคะ ใบก็จะครบทุกส่วนนะคะ ความแข็งแรงนะคะ โดนน้ำโดนฝนก็จะ ไม่มี ผลอะไรหรือจะไม่ทำให้ใบร่วง ไม่ทำให้เกิดโรคและแมลงนะคะ แล้วก็ สามารถทนต่อแดดต่อฝนนะคะ แล้วก็ มีความแข็งแรงนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับต้นที่ เป็นพันธุ์ โอ พี นะคะ สามารถเก็บได้นะคะ โดย ได้จากเมล็ดสดนะคะ นี่คือพริกนะคะ เมล็ดสดนะคะ เราสามารถนำไปปลูกแล้วก็ใช้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ในปีถัดไปได้นะคะ นี่คือพริกนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นของบวบนะคะ บวบหอมอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บพันธุ์ เพื่อที่จะนำไปใช้ในปีถัดไปได้นะคะ เพื่อลดนะคะ เพื่อลด ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ สำหรับ ของฐานครูก็ มีแค่นี้ เชิญคำถามนักเรียนนักศึกษาที่จะถาม ได้เลยค่ะ